บอกหลักกิ๊กกันเลยกันไม่ได้ใช่ไหมเออเราต้อง
อืม ประมาณนั้น
เราต้องไปบอกกิ๊กกันก่อน
ครับ
จัดคอนเสิร์ตคู่กันหน่อยเออ
ดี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 
ไม่หลอกไหนสิ
เวลา พี่เจนต้องจัด stream live อ่ะแบบคอนเสิร์ตตอนที่ล่าสุดที่จัดที่หาดใหญ่อ่ะเนาะแล้วก็แบบกับบอสมาการเลยวันนั้นนะ
อ่า ประมาณนั้นนะ
เจอว่าไหม
คือน้ำแม่ลงเพลงเลย
ตัวจริงน่ารักขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
ผู้ยิ่งดีพีเคมาไกล
ไม่รู้ค่ะ เจอ
เจอกันวันที่สามใช่ที่อันนี้ไง อะไรนะวัดกู้ปากเกร็ด
มันกูปักติด
สวัสดีครับทุกคนอุ้ยนี่หมื่นห้าใจแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไอ้ไอ้นู่นไหน
กิ้ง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 เออ
ยิง ยิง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  พี่จีหลับแล้วครับ
พี่เจนพี่เจนยังไม่อยู่เออพี่เจนยังไม่อยู่พี่เจนไม่อยู่ร้องเพลงให้ฟังได้เลยเดี๋ยวร้องให้ฟังนะ
Energy เยอะ ร้องแบบเพราะ
อ่ะ
ต้องมอง
มายังไงพี่บี
เอาเลยเหรอ
ได้นะ
เอาเลยไหมคะ
ลองดูได้นะ
สามสามหมื่นใจเอาขอสามหมื่นใจ
จะจะจะเลยแต่ถ้าเหมือนใจ
สามหมื่นใจเดี๋ยวมีอะไรมาให้ดู
ๆเอาเลยเหรอ
เฮ้ยจริงไหม
จริง
อุ๊บไว้ก่อนไหม
อุ๊บอุ๊บ
เออเออเออ เดี๋ยวเราบายให้เลยอีกหนึ่งก่อนเออเออเออ
นี่ เออ
มาจะสามหมื่นใจแล้ว ไลน์นี้ไม่มีน้ำหอมเจนนี่นะ
นี่ ไม่มีครับวันนี้ไม่ไม่มี
ไม่มีครับอะไรที่อะไรที่เป็นเจนนี่ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีเลย
จริงๆเราก็ไม่ได้รู้จักเนาะ
ก็
รู้จักไหมพี่เจนนี่อ่ะไม่นะ
นึกนึกก่อนนะมัน
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในหัวนะ
แต่มันเป็นของที่เราใช้ร่วมกัน
อืม
อะไรอ่ะ
แต่มันเป็นของที่เราใช้ร่วมกันได้ไง
บายเหรอ
ใช่
อ๋อตกใจแม่ดูว่าใจเจนนี่รวมกันไม่ใช่เนาะ
อ๋อ อืม
จะสามหมื่นใจแล้วนะ
นะสามหมื่นใจแล้ว
มา อ่ะวันนี้เราจะบอกว่า
มีอะไร
วันก่อนอะเธอไม่ได้มาเล่จริงๆงานวันนั้นเธอทำงานใช่ไหมจริงๆวันก่อนอะที่หนูไลฟ์กับพี่เจนอะหลายๆคนอะไม่ทันเยอะมาก
ใช่ ทำงาน ครับ
เพราะว่าเขาวันอยากได้อันนี้
นี่
นี่ อืออือ อือ
อืม
อือนี่เขาอยากได้นี่กันเยอะมาก
นี่ สบู่อ่ะ
แต่ว่าถ้าบวนคือเอาจริงๆนะสมมติเราวันนั้นคนที่กดออเดอร์ไปประมาณหนึ่งพันคนน่ะ
อืม อ่า
อยากได้นี่เสียเก้าร้อยเป็ด
อืม
ซึ่งเขาไม่รู้อ่ะอ๋อสบู่ไอ้ทำอะไร
สบู่ทำอะไร
<laughs> จริงๆสบู่คือไว้หลังหน้า
อ่า
ลักๆคือที่เราอยาก อยากให้เป็นจุดเด่นอยากให้คนมองอันดับแรกก่อนนั่นคือสบู่
สบู่
<laughs> สบู่ไว้หลังหน้าวันก่อนถ้าทุกคนเห็นเนี่ยลิลลี่กำลังให้ทุกคนเล่แล้ว
อ่า
อือฮึ
ความรู้สึกคือมันจะเย็นหมากทุกคนจะเย็นหน้าหมากแล้วก็น่าจะชุ่มชื้นด้วย
ครับ
กับหน้าไม่หน้าไม่นู่นเนนนหน้าไม่มันเนนน
นี่
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้บอลล้างให้เลยเดี๋ยวถ่ายๆนะ
ได้แต่ได้อย่าบอลลังให้ดู
แต่ว่าใครที่ว่าไม่ทันปีเสียกดหนึ่งมาให้พวกเราดูหน่อยอ่า
กดหนึ่งหน่อยครับ
ช่วยเรื่องอะไรคะนี่เลย อ่า นี่เลยลดลดฝ้าลดสิว
อ่าอ่า อ่า
เฮ้ยมันเย็นจริงๆ
อ่าอ่าอ่า อืม
สบู่อันนี้คือลักๆมันเย็นเย็นหน้าอ่าความรู้สึกนี่นี่เอาจริงๆนะเพราะว่าพี่เจนบอกว่าวันนี้มีไรอ่ะลิลลี่จำได้ว่าอ๋อสบู่เย็นใช่ไหมนี่ลิลลี่เรียกสบู่เย็นนะพอจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเออมัน
เย็นเย็นนา นี่ ใช่ สบู่สายมู
เอ้ยรู้ได้ไง
นี่
รู้หรือ
บอลเนี่ยบอลบอลจมูกอยู่
อะ
จมูก
แล้วแล้วนี้เรียกว่าอะไร
อืมปีเสีย
เฮ้ยคนใต้รู้จักด้วยเหรอ
อ้าว
ของชิง
เดี๋ยวกันแล้วนะ
ปีเสีย
พี่เจ๊เฉยๆโอเค
ใช่
อ่ะคนกดหนึ่งเยอะมากเพราะว่าเขาไม่ทันกันจริงๆ
อ่า ครับ
วันก่อนเธอไล่นุกหมากวันก่อนวันนั้นอยากให้เธออยู่หมากเพราะว่าไล่นุกจริงๆ
อ่า แม่หนูชอบพี่พี่มากก็เขียัน
ขอบคุณคร บ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีตะกร้าให้กับคนที่อยู่ในไลฟ์ใครไม่ทันต้องขอโทษด้วยละกันเพราะว่าเรามีก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเมื่อวานพี่เจนก็ไลฟ์แล้วแต่สำหรับวันนี้เนี่ยให้กับคนที่แบบไม่ทัน
อ่า ครับ ใช่ พี่เจนก็ไลฟ์แล้วเมื่อวานนะครับ นี่
อ่าไม่ทันรอรอขอบคุณครับ กดหัวใจรอเลยใครที่ไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปักตะกร้า
ใช่
ถึงให้ทุกคนได้กดกันโอเคมา
นี่
เอาตะกร้าอะไรก่อนครับพี่บี
อ๋อ
สอง
ใจมันขึ้นช่างอ่ะ
สองอะไรนะ
สองก้อน
กวนใจเลยขึ้น
คุณจัง
ใช่มันมันเป็นอันนี้ของ TikTok ไง
โอ้
สองก้อนนะครับ
สองแถม
สองได้นี้หรอ
ใช่
สองได้นี้ใช่ไหม
ได้กำไรไปด้วย ใช่ค่ะ
นี่
เอาเถอะ
ได้ปีเสีย
ได้นี้ด้วยนะได้นี้ด้วยแล้วก็ได้สบู่สองก้อนเดี๋ยวดูในตะกร้านะคะว่าราคาเท่าไหร่พี่บีปักเลยไหม
เสีย
อืม
อ่ะนี่สบู่สองก้อนแบบนี้ปกติก้อนละสองร้อยเก้าสิบสองก้อนก็ห้าร้อยแปดสิบ
นี่ อ่า
วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้ราคาเท่าไหร่ราคาจะเหมือน
มาแล้ว
เฮ้
เฮ้ย
ย
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ถูกมาก
บ้า ทุกคน
กดเลยครับในตะกร้าตอนนี้ขึ้นแล้วครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
นี่ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสบู่สองก้อนแล้วก็ได้ปีเสียไปด้วยหนึ่งเส้น
สองก้อน นี่
แบบนี้เลยทุกคนดูเลยว่ามีลายเยอะมากสำหรับคนที่ไม่ทันรอบก่อนนะคะสามารถกดรอบนี้ได้เลย
นี่ดูใกล้ๆครับ
อ่ะ คงเขาอยากใส่ที่ชมพู่อ่ะแต่เขาเลือกไม่ได้อ่ะตอนนี้เอ้า
สวยมาก
อุ้ยมีคนกดได้ร้อยยี่สิบสองบาทด้วยค่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมันเกี่ยวกับ เพเดไหมอันเนี้ย
ใช
น่าจะใช่ค่ะเพเด
่
โอ้ ทุกคนขาสบู่สองก้อนปกติห้าร้อยแปดสิบบาทซึ่งนี่ปีเซียเนี่ยราคาเซ่รอยอ่ะ
นี่
ทั้งหมดทั้งหมดรวมแล้วประมาณเก้าร้อยแปดสิบแต่วันนี้ทุกคนได้ไปในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจ้า
อ่า ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อุ้ยเลิศอ่ะ
กดเลยครับ สบู่
ออเดอร์เริ่มมาแล้วค่ะ
เริ่มมาแล้วนะวิ่งแล้วนะ
สบู่สองก้อนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ได้ไปอีกหนึ่งเส้น
อู้ยนี่ในราคานี้นะ
อ่า
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ถูกกว่าสบู่ก้อนหนึ่งแล้ว
ใช่
ราคาที่ได้ทั้งหมดถูกกว่าสบู่หนึ่งก้อนอีก
อ่า
ใครที่ไม่ทันนะคะทุกคนรีบกดในตะกร้าได้เลยนะวันนี้พวกเรามาเก็บตกให้แล้ว
ใช่เมื่อวันพี่เจนก็มาไลฟ์ไปแล้วนะครับ
อ่า อ่านี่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 จริงๆเนี่ยปีเสียมีเยอะมาก
นี่
แล้วถ้าสมมุติว่าเรากดไปหลายหลายเซตอะเราก็จะได้ปีเสียหลายเส้น
กดได้ร้อยห้าสิบสองบาทโอ้โห
โอ้ รีบกดนะคะรีบกดเลยตอนนี้ราคาดีมากร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
นี่
นี่วันก่อนลิลลี่ได้ไปแล้วที่บอลใส่อยู่ตอนนี้
อ่า
ลิลลี่บอกติดตัวตลอดเลยนะ
นี่นี่นี่
แต่ปีเสียสวยจริงๆนะ
สวยมากแล้วก็จะมีสี
สวยมาก
มาก
ทองด้วยมีสีเงินด้วยแล้วก็เส้นแต่ละเส้นก็ไม่เหมือนกันเลยนี่
ผู้ชายต้องใช้สีดำใช่ไหมสีดำดูแบบครึม
ได้สีดำจะแบบดูดูดูเพลงดูรู้อะเขาวะ
ๆดูครั้งอ่ะ อืม
ซึ่งเวลาเราแต่งตัวสีดำมันนะชุดสีดำมัน
สวยมาก
เป๊ะอะ เขาว่าเธอไม่ต้องทื่อทานหรอไหม
เออ
เออ
พี่หมวยปีเปียช่วยเรื่องอะไรบ้างนะ
เป็นเส้นไปแล้ว
เว้นมาแล้ว
ปีเปียช่วยเรื่องอะไรบ้างนะ
อ่านี่ทุกคนดูเลยอุ้ยมีคนกดได้สี่สิบสี่บาท
ว้าว
วู้ ซึ่งได้ปีเสียกันนะ
อ่า
นี่ค่ะทุกคนค่ะสบู่สองก้อนนะคะสบู่มนตราอ่ะ
อ่า
สบู่มนตราเดี๋ยวหนูแกะสบู่ข้างในให้ดูน่าใช้มากแล้ววันก่อนหนูก็ใช้แล้วด้วย เอานี่ดม พอจะจบนี่ <laughs> พอจะจบนี่พอแค่กดเดี๋ยวพอได้ปีเสียกันพอเราเร็ว
น้องปีเปียช่วยเรื่องกักเก็บทรัพย์ด้วยนะแล้วก็เมตตามหานิยมใช
อ่า เมต่ตามหานิยม
น้องจริงๆน้องอันไม่ไม่รู้คุณสมบัติเยอะแต่ว่าน้องรู้ว่า
เสริมดวงด้วย
อ่า
อ๋อ
แบบคนบูชาแบบเรื่องเงิน
อืม
ใช่
อ่า
อ่าน้องรู้แค่นี้แล้วเนี่ยน้องน้องก็ใส่
เออ ใครทำมาค้าขายนะเหมาะมาก
ทำไม
อืมใครที่ทำงานค่ะใครหลวเป็นเมคาเมคาสำคัญมากซึ่งกับเมคาเนี่ยเยอะมากในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเปิดร้านขายของอยู่ที่บ้านหรือว่าเป็นเมคาลาดนัดหรือเมคาออนไลน์
เมค่าเมค่า อ่า อ่า
ซึ่งเนี่ยได้สบู่สองก้อนไม่พอได้ปีเสียกันเหลาเส้นหนึ่ง
อืม
ราคาดีด้วยร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ย นี่จ้ะทุกคนไม่ต้องห่วงใครที่ว่าทำอะไรไม่ถูกเขามีขาท่าไปให้กัน
นี่
อ่านี่ไง
เห็นไหม
เออเลิศ
มี คาถาบูชานะครับ
ตั้งนะโมสามจบเห็นไหม
อืม
ในบทหวายฟังดิ
ต่อด้วยอ่ะ
บอกเป็นบทสวด
ไปไปตอนนี้ตอนนี้นางไอ้นู้ตอนนี้นางตรงบดอีบวช
เออก็ส่งบทสวดอยู่
อ่า
เออ
ปกติ
วัน
ก็อีบวชไป
มันจะบวช
บวช
อ่ะ
ก่อนจะส่งได้แล้ว
ใครยังไม่กดนะคะกดเลยในตะกร้าตอนนี้
นี่
สบู่สองก้อนปกติห้าร้อยแปดสิบบวกกับปีเสียอีกสี่ร้อยแต่วันนี้ทุกคนได้ไปในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนี่สบู่สองก้อนเลยแล้วก็
อ่า อ่า ถูแบบปังปังตังก็มี
เอ้ย
อืม
เออไลฟ์บอลลี่เท่านั้นนะจ๊ะ
ไลฟ์วันนี้เท่านั้นนะครับวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทได้สบู่สองก้อน
อ่ะ ไลเจนนี่ไม่มีนะ
อีเสียหนึ่งเส้น
มีแต่ไลบอลลี่นะ
ใช่
ไม่
อืม
นี่นี่ช่องช่องใคร
ให้ค่ะไลฟ์ไลฟ์คุณเจนนี่ไม่ให้ค่ะ
ช่องช่องใคร
<laughs> ช่องเรานะ
อ๋ออ๋ออืม
เอาดูชื่อใหม่
อืม
ช่องเรา
อ๋ออืม
ต้องรอจริงๆ
กดได้เลยครับ ตอนนี้นะครับในตะกร้า
นี่
สบู่สองก้อนแล้วก็ได้ปีเสียเป็นหนึ่งเส้นนะครับ
มีคนมารีวิวแล้วด้วยสบู่ใช้ดีมากจากกำไรก็สวยทุกเส้นใช้แล้วกระจ่างลงเลย
นี่
ป้า แกพิมพ์ว่าฝ้าจางลงแต่ว่าหน้ากระจ่างใสขึ้น
นี่
เดี๋ยวกระจับลง
ซึ่งแกปะทมกัน
อ๋อผสมลมไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย มั่วหมดนะคนนั้นพิมพ์มาตกใจเม็ด
เมื่อหมด ต่อใช้เม็ดเลย
แบบไหน ตกใจแมทแบบไหน
อ่า
กดได้เลยครับในตะกร้าตอนนี้สบู่สองก้อน
สบู่กี่กี่ขวบกี่ขวบใช้ได้
สิบขวบขึ้น
สิบขวบขึ้นไปใช้ได้อ่ะคือเด็กที่ว่าวัยกำลังแบบดูแลตัวเองเลยเพราะว่าอันนี้มันช่วยแบบช่วยผิวหน้า
นะครับ อ่า อืม
ผิวหน้าหมดเลยแต่สำหรับคนที่ว่าแบบทำงานแบบกับแดดอะไรปะนี้ก็ใช้ได้เพราะว่าฝ้ามันจาง
นี่ ครับ ใช่
อ่าฝ้ากระเนี่ยจางลงด้วยแล้วก็ทำให้หน้าดีขึ้นนะคะแนะนำอุ้ยนี่ไง
ลาวปะ
แล้วออนนี้โชว์ด้วยไหม
ได้
เอาดิ
ลาวภาษาไทยแปลว่าอะไร
อ่ะถ้าถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้กี่ออเดอร์ดีร้อยร้อยบ้านไหม
ลอยบ้านทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรดีอ่ะพี่นี่ ร้องเพลงไหม
ลอยบ้านให้หอมไหม
ม
โอ้ย
ว้าว
ดีเหรอ
หอมสบู่เหรอ
รู้ได้เปลือพี่ดี
หอมสบู่เหรอ
เคยสั่งแล้วใช้ดีมากแล้วได้ความปังมาแล้วพูดคนลุกสั่งอีกสิบเซต
ดีจริงๆ
ดีจริงๆนี
ดีจริงๆไม่กดคือพลาดเออเอาตา
่ เห็นไหม
มีคนมารีวิวแล้วพี่บีทำให้ปรับแอร์ไออะไรโชว์เนี้ยด้วยนะ
บอกบอก บอกก่อนว่าภาษาใต้คำว่าลาวแปลว่าอะไร
เนี่ยหรอ คำว่าเหลาแปลว่าอีกแล้ว
อีกแล้ว
เลวเหลาก็คืออีกแล้ว
แล้วลาวคือคืออีกแล้ว
อ่านี่เลยค่ะทุกคนสบู่ไพรเย็นนะคะสองก้อนวันนี้เรามีมาให้ทุกคนในราคา อยากได้ปีเซียมา
นานๆทีนะนานๆทีบอลลี่มา
อ่าไม่ได้มาอะไรด้วยกันบ่อยนะ
ได้ยินเสียงไหม
นี่
อ่าเอาสิเสียงหายครับพี่บี ตัวหนังสือกลับด้านดูยากใช่ครับแป๊บเดียวเดียวใจ
เอามาแล้วมาแล้ว
สามทีนะ แป๊บเดียวนะ
แป๊บนะคะทุกคน
เยอะใส่
นาลี่ใส่ปีเสียน้อยไปค่ะใช่ค่ะหนูก็บอกอยู่
อืม
ใช้ได้ไหมสำหรับนี่ เอฟ ซี จากนราธิวาสขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอหนึ่งเซนใจอ่ะมาเจ็ดหมื่นกว่าแล้วตอนนี้เจ็ดหมื่นกว่าแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า
ทุกคนค่ะใครยังไม่กดกดได้เลยในตะกร้าตอนนี้นะคะขึ้นฮอตสองร้อยกว่าบ้านแล้วแต่ว่าอย่าลืมยืนยันด้วย
อ่า ครับ
แล้วก็ปีเสียก็ไม่ได้มีแบบ มีแบบเยอะนะทุกคนต้องเก็บกดด้วย
อืม โอเคกด
บางคนก็ไม่ทันก็มี
อ่า
วันก่อนนะคนกดเยอะมาก
อุ้ยแย่งกันอะ
ใช่
อืมสุด
แย่งกันเยอะมาก
แย่งกันเยอะมาก
ๆในป้าดี้ลองลองเล่าให้ฟังตอนที่ป้าดี้ไปคำชะโนดดูสิ
ใช่มันขลังจริงๆอ่ะแบบขนลุกตลอดอ่ะ
อืม
คนลุกจริงจังปะ
ขนลุกแบบ
ไม่เป็นแล้วที่แบบนี้
ลาวเล่นมุกเลยลาว
แล้วเร็ว
มุกเยอะนะเราอ่ะ
เคยสั่งมาแล้วสบู่ใช้ด
ขนลุกจริง
ี
นี
เป็น่แฟนกันเหรอคะ
ๆใครที่ไปเอ้า
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ครับไม่ใช่แฟน
ได้ร้อยห้าสิบสองบาทโปรสองทุ่มเฮ้ย นี่
เฮ้ยมีสองทุ่ม
เราเร็ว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 
สองทุ่มครับ
อืมสองทุ่ม
ก็เลยหาสอง
กดเลย
ทุกคน
ทุ่มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ตอนนี้ราคาร้อยห้าสิบสอง
ว้า
ตอนนี้ราคาร้อยห้าสิบสองบาท
ว
อุ้ยถูกมากทุกคนรีบกดเลย
มีคูปองเข้าต้นชั่วโมงแน่เลย
โอ
ใช่ครับตอนนี้สองทุ่มเป๊ะเลยเอ้ยยอดวิ่งแล้วบอล
้ย มาค่ะมาค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว ไหนใครบอกว่าจะให้ทำอะไรเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้ว รีบกดเลยค่ะเดี๋ยวเลยอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวต่อเดี๋ยวมันกดไม่ทันราคาร้อยห้าสิบสองนะทุกคนต้องแคบกด
อุ้ย
ร้อยบ้านห้องแก้มเลย
สองทุ่ม
รอยบานห้อมห้อมเนห้อมเน
เราล่าเราล่า
ห้อมเนโดนเนพวกเรา
เสียตัวอีกแล้วเราอ่ะ
อืม
กลับไปพ่อก็ด่าอีกแล้ว
อุ้ยมีได้สี่สิบสี่ด้วยอ่ะ
จริงไหม
ลดนะ
อุ้ย
โค้ดแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้โค้ดสองทุ่มทุกคนต้องรีบกด
มัน ไม่เหมือนกัน อ่า
โค้ดสองทุ่มรีบกดเลยค่ะตอนนี้ราคาดีมากแล้วทุกคนได้สบู่ไปสองก้อนแบบนี้เลย
นี
แล้วก็ก้อนหนึ่งใช้ได้นานมาก
่ ใช่
จากประสบการณ์ลิลลี่นะวันนั้นที่ว่าลิลลี่ใช้ไปทุกคนพอล้างหน้าปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเย็นหน้าซึ่งเราจะรู้สึกแบบมันหอมติดทนหน้าด้วยนะ
อืม จริงเหรอ
แต่ว่าวันนั้นเธอไม่อยู่ก็ไม่ทราบอะไรเธอหอมก็ได้ไง
อืมเสียดายจัง
เห็นไหม
หลังไหมเรานี่
เธอเธอล้างมั้ง
ได้
จึงเหรอพร้อม
นะ โซดา
สบู่ใช้ได้นานกี่เดือน
สบู่ใช้ได้นาน
เอ่อจริงๆถ้าใช้คนเดียวนะ
อ่า
จริงๆถ้าใช้คนเดียวได้ประมาณเดือนสองเดือน
อืม
แต่ถ้าอย่าเยงใช้กันไล่คนดึงอาบน้ำหัวเช้าล้างที่วันเย็นล้างที่วันนี้
ใช่
ถ้าว่าอยู่ในบ้านก้อนหนึ่งเอาถึงอยู่กันสี่ห้าคน
อืม
ไม่ถึงเดือน
แต่ว่าหอมมากนะครับบอลได้ดมแล้วเมื่อกี้หอมมาก
อืม อ่าเห็นไหม
คนเยงกดกันใหญ่แล้วอ่ะตักแล้วจ้าตักแล้วจ้า
แล้วแพ็กเกจดีมากนะทุกคนไม่ใช่ว่าแกะออกมาปละนี้นะนี่
ใช่ เนี่ยไอ้ปลาไหนนะ
ประดู
ปละนี้
ปลานี้
นี่เปิดฝามาอย่างนี้เลยแล้วถ้าใครที่แบบกลัวทำอะไรไม่เป็นไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขามีคาถาบูชาปู่ศรีสุทโธด้วยอ่าคนอีสานเขารู้ดี
นี่ อ่า คนอีสาน
เอาว่าวลาวดูสิ
โอ้ยแบบ
บอกว่าเป็นดอก
เออ
บอกได้จักน้อยนี่แหละ
เอาว่าวเอาเป็นสู่เอาว่าวเอา
อืม
ข้อมือเล็กใช้ได้ไหม
ปาดี้พูดสิ จริงๆปาดี้พูดอีสานไม่เป็นเลย
ใช่
ใช่
ว่าวที่ละสัว
เอ
อ่า
อืม
อ
ซอยกันว่าว
อ่ะตอนนี้ยังขึ้นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบสองทุกคนต้องรีบกดก่อนที่จะ
ใกล้แล้วใกล้
อ่า
ไม่ทัน
แล้ว
มันจะอยู่ไม่กี่นาทีนะราคา
เขาบอกว่า
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบสองนี่ทุกคนนี่
สบู่ใช้ดีจริงค่ะใช้ทั้งครอบครัวเลย
นี่
อู้
เห็นไหม
เมสซิ่งอ่ะ มา ลิลลี่ต้องไปคำชะโนดไม่หนูพูดแล้วก่อนก่อนก่อนต้นไลฟ์แต่ว่าเดี๋ยวหนูบอก
อ่า
แป๊บนึงหนูพูดแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่บอกก่อนว่าพูดอะไร
อืม
ได้ร้อยห้าสิบสองบาทใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นโค้ดสองทุ่ม
ใช่
อ่าแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ไม่ถึงสามทุ่มนะทุกคนจะได้จะได้ราคาเนี่ยแค่ตอนนี้นะ
ครับ
รีบกดเลย
อ่า
อ่ะ
นะคะทุกคนตอนนี้คือมันกำลังลดจริง
ครับผม
จริง กลิ่นสบู่ประมาณไหนคะประมาณไหนกลิ่นสบู่
ใครไม่ได้ถือว่าพลาดนะวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดมแบบ
มัน
จินมะลิไหมเหมือนจินมะลิ
อืมใช่ครับเหมือนมันกินมะลิแล้วก็แบบเมื่อเมื่อนมะลิเพิ่งจุบน้ำซึ่งมันมาแบบเย็นๆนั่นนกน้ำแข็งนิดๆนั่น
คือแบบถ้ารับตาดูอะคือแบบเหมือนเหมือนฝนตกฝนตกไปถึงเราอยู่ตาต้นมะลิมันแบบเย็นเย็น
คือละลายไหวเมได้อ่ะ
จริงเหรอ
เย็นเย็นๆแบบหอมหอมดอกมะลิแล้วก็เย็นเย็นๆอะ
นี่ โอ้มาได้
หอมดอกไข่
<laughs>
รออะไรพี่
พี่เจนไม่อยู่ครับพี่เจนไปถ่ายรายการครับ
ครับ
อ่ะไล่ขายผ้าไหมวันนี้ไล่ขายสบู่ก่อนค่ะหวยค่ายผ้าเหลานะ
ครับ
อ่ะทุกคนรีบกดนะตอนนี้ในตะกร้ายังขึ้นร้อยห้าสิบสอง
ห้าสิบสองบาทสามร้อยฮอตแล
ตอนนี้ฮอต ครับผ
โอ้
ว
ม
ย กดแล้วยืนยันด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวราคามันจะเด้งกลับเหมือนเดิมนะ
โชค โชคดีจังซื้อได้แล้วรอบก่อนร้อบก่อนกดไม่ทัน
เย
อื
แน่นอน
ม
ถ้าใครที่แบบกดไปรอบที่แล้วอ่ะจะรู้ว่าวันนั้นอ่ะคนแบบแย่งกันหนักมากในไลฟ์พี่เจน่
อ่า ใช
แต่วันนี้ฉันก็ว่าก็แย่งกันแหละเชื่อฉัน
อ่ะ
ต้องแย่งนะ
อืม
แต่ว่าไม่นี่ไงสองก้อนอ่ะปกติมันราคาห้าร้อยแปดสิบนะทุกคนแล้วก็ปีเสียนี่เลยค่ะราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม ครับ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ ดีแน่นอน
นี่
บูชามาแล้วด้วย
บูชาเลย
อ่ะ แต่ว่าแบบ
บูชา สวยนะแล้วก็อีกอย่างสวยด้วยดูแบบ นี่
ผู้ชายก็ใส่ได้ไม่ไม่ต้องกลัวนะว่าแบบผู้ชายใส่จะแบบดูเหมือนหวานๆเหมือนผู้หญิงหรือเปล่า
ใช่ มีหลายสีเลย
ใช่ครับนี่เลย ดู
นี่
สวยมากทุกคนข้องจริงสวยว่าในกลองเลยเชียวนุยตา
ลูกตอง
มีเก็บปลายทางนะค
นุยเห็นไหม
มีเก็บปลายทาง
ะ
มีปลายทางด้วยสั่งมาแล้วสองรอบปังมากขอบคุณครับ
ด้วย ขอบคุณครับนี่เห็นไหม จากใจคนใช้สบู่
นี่ไง ดีมากแต่
สั่งตุนกันไว้ได้นะจ๊ะ
ปีเสีย
สีสวยเนาะ กำไรสีกำไรกำไรกำไรสีสีเยอะมากครับ
มีสีเขียวสี
มีเยอะอ่ะ
ชมพู่เอ้ยสีน้ำตาลเอ้ย
ดำชมพูสีแดงสีขาวสีนี่สีอะไรอ่ะ
flash sale จะหมดแล้วนะคะ
ออกเหลืองเหลือง
อ่า
แล้วก็จะมีทั้งเงินทั้งทองทุกคนค่ะ สั่งแล้วร้อยห้าสิบสองบาทขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
หนูกดได้ร้อยห้าสิบสองใช่ค่ะตอนนี้ยังขึ้นราคานี้อยู่อืม
คือแบบว่า คุ้มมาก คุ้มมากได้สองก้อนแล้วก็ได้ปีเสียไปบูชา
อ่ะเดี๋ยวพี่บีขอขออันนั้นหน่อยขอกะละมังเล็กๆเดี๋ยวให้ให้บอลทดทดลองดูว่าสบู่มันเย็นจริงไหม
ได้ค่ะ
อ่าล้าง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 มือดู
อ่ะ มา
มีถุงฟอกด้วยนะพี่ถุงฟอก
เออก็มันจริงๆมันอยู่ถุงอื่นใช่ไหม
กำไรสวยมากใช่ค่
เอามาเลย
ใช่ครับ
ะ อุ๊ยครบร้อย่บ้านเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
นี
เหมือนที่เขาฮิตกันเนาะเอาเอาน้ำแข็งมาแบบว่า
ทำอะไรอ่ะ ใช่ตอนนี้ใน TikTok กำลังฮิตมากแต่อันนี้ไม่ไม่ต้องใช้น้ำแข็ง
แต่ ใช
นี่
เพราะว่าแค่สบู่ก็จบ
่
เอาน้ำร้อนแทน
จริงๆตัวเองไม่ติว่าโคโคเชน่าลงไปเลยเนาะ
แกก็น็อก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 หน้านะ
อ่า เอาตื้อ
นี่ครับ
ป้าดี้ขออันนั้นหน่อยนะ
ดูได้ว่ามี
ขอกระมังใส่น้ำอ่ะ
ได้จ้า
อ่ะทุกคนรีบกดนะคะ
สินค้าแพ็คอย่างดีนะครับ
สั่งเมื่อกี้ได้กำไรเสียอะไรเดี๋ยวเราจะคละไปให้นะคะแต่ถ้าถ้ากดห่ลายเซตก็ไม่ต้องห่วง
ใช
ได้ไปไล่ซี่แน่นอน
ถูกต้อง
รีบกดเลยครับหน้าดีไม่พอดวงดีด้วย
นี
นี่
ไม่ต้องห่วง่เลยสั่งแล้วขอบคุณครับ มา ปะดี้กระมังครับ สีนี้ก็สวยนะทุกคนมีหลายสีมาก
แค่ปีเสียก็คุ้มแล้วเนาะ
ใช่ปกติปีเสียสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับปกติอ่ะ
ใช่ปีเสียก็ ถูกมาก ตีว่าสี่ร้อยไปจ้ะ
อืม
ซึ่งสบู่เหลาวก้อนหลาซ่องร้อยเก้าสิบ่
ใช
จริงๆสามสามอย่างนี้รวมกันประมาณ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าวันนี้ทุกคนได้ไปในราคา
ใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาท
นี่
ก็ยังขึ้นราคานี้อยู่นะ
อื้อหือหอมมาก
ใช้แล้วหน้าเย็น